บุญคุณลาน ชาวอีสานสืบต่อมา ยกขวัญเข้าคุณเข้าภาวา นอบน้อมสักการะบูชาแม่เอ๋ย
ให้ขวัญอยู่ดีเด้อ ขวัญเจ้ามาเด้อ อย่าเผลอหนีไกล บอกฮอดปีหน้าฝนมาฟ้าใหม่ ลูกหลานขอไปหว่านกล้านาเขียว
สวัสดีค่ะ น้องสาวหล้า มูนีสุธาสินีค่ะ
สวัสดีครับ น้องชายหล้าต้น จินพัฒน์ อุดแก้วครับ ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ ให้กับน้องหล้าคำแพงคณะพยาบาลศาสตร์แหน่เด้อครับ